สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับเอ่อ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
วันนี้นะครับก็มาดูการรำกันนะครับของน้องน้ำมนต์กันนะครับ และคุณต้นอ้อนะครับ คุณต้นอ้อด้วยนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ครับคุณลุงนภานะครับมากดแล้วครับครับผมนะครับคุณเอมิ สาธุสาธุครับที่ไหนนะครับไม่มีใครดูช่อง ให้ค่ะวันนี้อ้อเต็มร้อยลำค่ะครับไม่เป็นไรนะครับคุณ นะครับแรงจิตแรงใจนะครับขอให้ได้บุญได้กุศลกันครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบาย
ที่ว่าไม่ครับผมเดี๋ยวไว้มี มีสตังค์นะครับก็จะจัดให้ใหม่นะครับ
บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ให้ชัดๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
ให้กำลังใจค่ามาตังมาตังนะครับผม
สู่คนละสู่คนเฮาเอ
คุณพิสมัยนะครับสาธุสาธุนะครับคุณเพชรศรีนะครับสวัสดีค่ะ
๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ ย
สวัสดีครับกดได้แล้วครับขอบคุณมากครับผม คุณ วาวินคุณวี เอ่อภาพไม่ชัดค่ะ สาธุคุณสมัยนะครับคุณโรสนะครับสวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ครับก็เป็นการรำถวายรอบสองนะครับผมนะ กับน้องน้ำมนต์นะครับแล้วก็ คู่ขวัญนะครับพ่อคู่ขวัญนะครับผมนะ ครับคุณรถคุณอ้อนะครับคุณน้ำมันจ้าใช่ครับ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละเมนทินนี
ก็มาดูอยู่นะครับหลายๆช่องครับสวยนะครับเดี๋ยวค่อย ปรับเปลี่ยนอีกทีนะครับตอนนี้ทุนทรัพย์ก็
กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานโนละเมนเมืองนี้
<laughs> นะ พี่อ้อไม่รำนะรำแล้วครับรำแล้วนะครับรำไปแล้วนะครับผม
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ
เพื่อความมงคลนะนะสู้ๆค่ะขอบคุณมากคร
๋ ยเมืองไทยละเมืองไทัยเฮาเอ๋
บ คุณโรสภาพเบอร์ค่ะ
ย
ครับผม เอ่อเดี๋ยว ผมก็อยากใช้ iPhone Lite นะครับ แแต่ว่ามันมีปัญหาตรงถ้าใช้ ถ้าใช้ไมค์ลอยปั๊บมันจะไม่สามารถ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหวผู้
เสียบชาร์จแบตได้นะครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าการช่องน้อยขาดเอฟ
ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
ซีขอบคุณมากครับคุณสวัสดีครับคุณรถครับ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
ขอบคุณร้อยเจ็ดสิบหกท่านนะครับที่มากดไลค์กดแชร์ให้ครับผม
หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
ครับขอบคุณยี่สิบเอ็ดท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณร้อย สิบเก้าท่านแจ่มครับ
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ครับก็มีแม่ผู้ใหญ่มี อ้อคู่ขวัญนะครับแล้วก็น้องน้ำมนต์นะครับนะฮะ ท่านต้องขออภัยท่านลูกเขยพี่จิมมี่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับนะฮะ สี่ท่านนี้นะครับ
คุณสมหมายสาธุสาธุเลยครับคุณสายเย็นไทยแลนด์ครับ
ครับก็จบไปนะครับด้วยดีรอบที่สองนะครับ
ป้าสายบุญนะครับก็ เอ่อวันนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ แล้วก็
นะครับก็นี่ครับ
ขอบคุณครับที่เข้ามาดูโฆษณาให้ก่อนนะครับนะครับ
แม่แม่หันหันมาหน้ามาทางนี้ก็ได้ ลุกขึ้นเลยนะอวยพรให้เขาหน่อย อวยพรให้เขาหน่อย อ่า อ่าคุณคุณบังออนนะครับขอบคุณคุณบังออนนะครับ
อ๋อคุณบังออนนะคะแม่
คุณบังออนประเทศสวีเดนนะครับเอาแม่อวยพรเลย
ค่ะแม่ออฟก็ขอให้คุณบังออนนะคะ ประเทศสวีเดนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน ทำธุรกิจการงานใดๆอยู่ก็ขอให้ธุรกิจการงานของคุณบังออนจงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณบังออนครับ
ครับวันนี้ก็เป็นเอฟ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซี ของพี่จิมมี่นะครับคุณบังออนนะครับนะฮะ
บรรยากาศการ
นะครับ
รำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ก็เป็นการรำถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับผม จบไปด้วยดีทุกสิ่งอย่างนะครับนะฮะ น้องน้ำมนต์ก็ได้ไปสองรอบนะครับนี่นะครับนะ
โอ้นี่ของใคร
อ่านะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้มีใครรำ
นี่นี่นี่
เราก็มีบรรยากาศนะครับตอน
หนึ่งสอง สามใครอีกคนหนึ่งอ๋อให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
จิมมี่
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับก็ทุกอย่างก็จบไปด้วยดีด้วยความสวยงามนะครับผมนะ
โอ้อันนี้บอก
คาตูลูกควายรำต่อ
โอเคจ้ะ
เอาคาตู เดี๋ยวต่อหมดระบอทุกเจ้าหมดระบอ เอาให้เขารำต่อมันแล้วเส
มาล่ำแม่
แล้วระบอมามาเอาของมาเอาของเส้นไหวมา
แม่ลำบอก
จ้าจ้าจ้า
รำให้ใครแม่ครู
เขาไม่ประสงค์จะออกนามค่ะ เอาของมาเด้อ
เอฟ ซี
ไม่ประสงค์จะออก
ไม่ประสงค์นามอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
นะคะ มาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ค่ะ รำขอพรค่ะ
แม่ลากะลำกับเขาบอก ไปเรากลับไปนั่งไปพักผ่อนเรา
เจ้าจะลำหูหมอ
มีว่าลำแล้วบ่บ่
ค่ะ
ลำแล้วไปโบมามาเลยนะลำนาดำ
แม่เอ็ดวาสรุปบอกแล้วก็ลำพูดไทยเรื่องนี้ลำเสียมาแล้ว
เออเออมีมีอันรอบตรงนี้มีนะลำแล้วแล้วบอก
ฮะ
มีคำเราบอก นัดไว้เก้าขุดเมื่อวานนี้นะ
แล้วมันเกิดจนล้นซะ
ลำแล้ว
ล้นซะ
เราก็เลยแบ่ง
อันลำแล้วเราก็อย่าเสียคำเราบอกว่าเมื่อเช้านี้เราบอกไปลำนะตอนเย็นนะ
ง่ายแล้วนะเมื่อกี้นี่ละ
แล้วเราก็อย่าเสียดู คำว่าค่ำๆนู่นเย็นๆนู่น
เออน่ะล่ะ
มืดๆนู่นมาพัด
แม่มาไปนอนที่ไหนเนาะ
โอเคจ้ะ
ปกติค่าเครื่องเขาจะให้เป็นร้อย
นี่แม่นับลงแม่
กำใบร้อยไปแล้ว โตไม่กำเอาเอง
อันเดี๋ยวมาต่อยพระพี่กำมามาต่อย ผู้บริหารนี่เอาไปเสื้อกระลุ่มนี่ลูก มาต่อยทำไมไม่เอาเหรอลูก พกชิปหนึ่งเด้อ
ก็บอกว่าเอาเป็นร้อยเลย
โอ้ปีหน้าจึงเอา
จะให้นัดเท่าไหร่ลงจิม
จบไปแล้วแม่
นี่เด้นี่ เอาไปแล้วเมื่อกี้
ใคร
แตกแล้ว
ให้ไปแล้วเหลือใคร นัดเหรอ
เออก็เอาตรงแม่นี่แหละ เอาไปให้อะไรล่ะเฟอร์หรอกเฟอร์รี่แกน่ะ
บอกว่าบอก
เอาไปแล้วหนูจ่ายไปแล้ว อุ้ยแม่จะให้ลูกเหรอ ขอบคุณค่ะ แกลงมา
ยังยังอีก
เอาใหญ่นะเรา
ไม่รู้เลย
ป้า นี่
แม่เนี่ยฟ้าไปเอานี้ไปห้ากระปุกน้ำกระปุกตัง
เอาแล้วล่ำไปเลย หนึ่งสอง ถ่ายคลิปกว่ายาย
อืม คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อืม
ฝากดูโฆษณา หน่อยเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ